สวัสดีครับมาพบกับเซลกาฟิลนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะครับรถที่วัยรุ่นนะครับฮิตกันมากๆเลยนะครับผมจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวฟิลพาไปชมนะครับ
G Auto.
ครับผมนี่อยู่ข้างหน้าท่านแล้วนะครับผมคันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 V ปี 2009 สีเหลืองเดิมโรงงานเลยนะคันนี้ทำไมถึงสีเหลืองคันนี้ปี 2009 นะครับทำออกมาเพื่อให้วัยรุ่นแต่งกันนะครับผมไอตัวอะไรเขาเรียกนะญี่ปุ่นอะสปูนครับผมคันนี้เลยนะครับผมคันนี้ลูกค้าเดิมนะไปเปลี่ยนกระจังหน้าข้างหน้ามาใหม่โลโก้ Honda ก็เลยไม่อยู่นะครับคันนี้ฟิวตั้งขายหน้าร้านนะครับผม 299,000 บาทวันนี้คลิปนี้ไลฟ์นี้เลยนะครับผมขายเพียง 289,000 บาทลดไปเลย 10,000 บาทแคปหน้าจอแล้วทักแชทเข้ามานะครับผมอาชีพไหนออกได้บ้างนะครับผมพนักงานเงินเดือนนะครับผมเงินเดือน 10,000 บาทมีสลิปเงินเดือนมี statement ออกได้แน่นอนครับเกษตรกรมีเล่มเขียวใบเดียวถือมาบัตรประชาชนใบเดียวออกได้นะครับหรือพ่อค้าแม่ขายนะครับผมมีแผงนะครับผมก็สามารถออกได้พูดง่ายออกได้ทุกอาชีพขอแค่มีเครดิตนะครับผมก็สามารถจัดได้เต็มเลยนะครับผมหรือซื้อสดนะครับผมเราไม่บวก VAT 7% นะครับผมยอด 200,000 กว่านี่บวก VAT ก็ตีไปเกือบ 20,000 เลยนะสวยๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมมาดูที่ด้านหน้านะครับโคมไฟหน้าขนาดใหญ่นะมาดูที่ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์2จุดเลยแล้วก็มีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับผมใส่แม็กจัดทรงให้เรียบร้อยแม็กขอบยางนะ 195/5 R15 ขอบยางเนี่ยปี 2021 เลย ใส่แม็กซิ่งให้เรียบร้อยเลยนะครับชุดหนึ่งเลยนะสวยๆไฟเลี้ยว อยู่ตรงตัวถังแล้วก็ตัวกระจกด้วยสปอร์ตไปเลยนะครับตัวรองท็อปคิวศาสตร์ทรงสปอร์ตวัยรุ่นแต่งมาเรียบร้อย ด้านข้างมาดูด้านข้างนะ มีสปอยเลอร์ครีบฉลามไล่ฝ้าหลัง ด้านหลังก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้ใส่ท่อให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์ถอยอีก4จุดสเกิร์ต ไฟท้ายขาวแดงนะครับผมสวยๆเลยแจ๊สเครื่อง iVTEC สวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวพาไปชมนะครับโครงสร้างตัวรถสำคัญมากๆเลยบอกเลยว่าคันนี้จะเดิมแค่ไหนเดี๋ยวฟิวพาไปชมไปกันครับ มาดูที่โครงสร้างหลักกันนะครับผมด้านหน้านะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง 1.5 iVTEC 4 สูบแถวเรียงนะครับแรงม้าอยู่ที่120แรงม้า บอกเลยว่าแรงมากๆเลยแล้วก็ดูแลง่ายมากนะครับเครื่อง iVTEC วัยรุ่นฮิตมากๆเลยนะครับผมรุ่นนี้แล้วก็ไปดูโครงสร้างหลักครับฝากระโปรงฝาน็อตอะไรครับว่าจะเดิมไหมนะครับผม เมคอาร์ตอะไรต่างๆนะครับสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบเลยนะครับมกนะครับบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของลำดับเดียวนะโครงสร้างหลักคานหน้ารูกลมทุกลูกนะเจ้าของเดิมเคยทำสีมาหรือเปล่าหรือว่าเราเคยทำสีมามีริ้วรอยตามสภาพรถปี 2009 ถ้าไม่เคยทำสีมาเลยถือว่าแปลกมากๆเลยนะคันนี้ก็ทำสีบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านขวากันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมโครงสร้างเนี่ยแน่นๆเลยเม็ดอาร์คเม็ดอะไรนะครับดูง่ายนะครับรถเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับติดสครับเพจให้เลยนะครับชุดหนึ่งเรืองแสงด้วยแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่นะบอกเลยว่าเรารับประกัน body ให้ 100% นะครับผมถ้าไปตรวจเจอว่าเคยชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำโทรหาเราได้เลยนะครับซื้อคืนนะครับผมให้เลยนะมาดูครับดูครับ เดิมๆนะครับสวยๆเลยใครตามหารุ่นนี้อยู่ก็ลองเข้ามาดูก่อนได้เผื่อถูกใจครับผมอันนี้ดูด้านท้ายว่าโดนมาไหมโช้คยังดีๆเลยนะครับโช้คน็อตทุกอย่างแล้วก็คันนี้นะครับมีลำโพงให้ชุดหนึ่งแล้วก็ sub box ให้นะครับสวยๆเลยยางไหลอยู่ด้านล่างครับผมไปดูด้านซ้ายกันโครงสร้างด้านซ้าย นะครับน็อตเดิม หรือลูกค้าบอกว่ามาดูรถตัวจริงได้ไหมมาได้เลยนะครับติดกับสยาม Nissan อุบลเลยนะ ศูนย์เราดีออโต้กรุ๊ปยูทคาร์นะครับเจ้าของเดียวกันกับ Nissan อุบลเลยนะสครับเพจสีเขียวนะครับผมไทยแลนด์นะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆบอกเลยช่วงล่างหนึบเหนียวนุ่มเดี๋ยวพาไปทดลองขับด้วยว่าจะเป็นยังไง feel การขับเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าด้านในจะมี option อะไรกันบ้างนะครับไปดูที่ด้านในกันครับ มาอยู่ที่ด้านในตัวรถนะแล้วนะครับผม เจ้าคันนี้นะครับภายในเป็นโทนสีดำเบาะเดิมโรงงานนะด้านบนก็ยังสะอาดนะครับ ไฟส่องสว่างเป็นสี LED คันนี้ลูกค้าเดิมใส่วัดรอบใส่อะไรมาให้เรียบร้อยนะคันนี้สวยมากๆเลยหน้าจอเป็นระบบต่อบลูทูธนะครับ FM AM ได้นะระบบแอร์เป็นแบบ manual ด้านหน้าของเขาก็จะมีระบบแอร์แบ็กคู่หน้าให้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วครับเก็บสัมภาระ book service น่าจะอยู่ครบนะครับ กระจกปรับไฟฟ้ารอบคันนะครับออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยคันนี้เลขไมล์เปิดมาที่ 159,000 กิโลเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากเลยนะปีรถปี 2009 ไปดูว่าด้านหลังเขาเนี่ยจะกว้างแค่ไหนครับผม ด้านหลังเขาเนี่ยสามารถพับเบาะได้ 60 40 นะ นั่งสบายมากแจ๊สเป็นรถที่กว้างเป็นเครื่อง 1.5 ที่ใช้งานง่ายนะครับดูแลง่ายถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมองหาอยู่นะครับเจ้าคันนี้นะฟิวขายเพียง 299,000 นะครับหน้าร้านแล้วถ้ามาซื้อในไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะครับผมขายเพียง 289,000 บาทลดไปเลย 10,000 บาทครับผมหรือต่อรองราคาได้อีกไหมค่อยมาคุยกันหน้างานครับถ้าชอบจริงๆเดี๋ยวฟิวพาไปลองขับกันว่ามันจะหนึบและดีแค่ไหนครับไปกันครับ ศูนย์เราสามารถทดลองขับได้ ครับผมก็ขับในศูนย์เลยนะครับ Nissan เลย นะครับผมการเลี้ยวการเข้าโค้ง ครับหนึบครับพวงมาลัยหนึบ ครับผมนะนี่ นี่ครับ ช่วงล่างโอเค อาชีพพนักงานเงินเดือน ถ้ามี รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ ก็สามารถรู้ผลภายใน 1-2 วันเลยนะครับผมเครดิตดีรู้ผลภายในวันเลยนะ บอกเลยว่า หรือว่าเกษตรกรมีเครดิตไหม ถ้ามีเครดิตกู้ธกสเนี่ยก็ถือว่ามีเครดิตนะครับ อันนี้เครดิต A เลย รู้ผลภายในวัน 2 วันเลย หรือพ่อค้าแม่ขายนะครับ ถ้ามีหน้าร้านชัดเจนขายของมาแล้วประมาณปี 2 ปีอย่างเงี้ยนะครับไฟแนนซ์อนุมัติภายในวันก็ได้นะ หรือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีเลยแหละนะครับพ่อค้าแม่ขายนะ นะครับตากันเร่ง นะครับโอ้โห แรงครับ 1.5 ดูแลง่าย เครื่อง iVTEC เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คืออัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยก็ดูแลรักษาง่ายนะ วัยรุ่นชอบ ฮิตมากเลยนะครับแจ๊ส 1.5 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ สามารถ ปรึกษาสอบถามเซลล์ที่ปรึกษาการขายได้เลยนะ หรือว่าทักมาทางแฟนเพจเลยนะครับ ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าว่า วันนี้ฟิวจะจัดโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง ไปกันครับผม วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะ คันนี้พูดเหมือนเดิมแหละ ราคานะ ย้ำไปเลย ราคาตั้งหน้าร้านนะครับ 299,000 บาท คันนี้เป็น Honda Jazz 1.5V Auto ปี 2009 ครับ คันนี้ได้สีเหลืองเดิมโรงงานเลยครับผม คันนี้ลดไปเลยวันนี้ 10,000 บาท เหลือ 289 ครับผม คันนี้ฟิลแถมอะไรให้บ้าง ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกชนิดนะ แล้วก็ก่อนออกไปเนี่ยก็เช็คระบบต่างๆให้ ระบบไฟระบบอะไรต่างๆให้ 21 รายการเลยครับผม เช็คที่ศูนย์ Nissan ของเราเนี่ยนะครับผม ใครเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วถูกใจโทรหาฟิวได้เลยนะครับผม 0630917379 หรือทักมาในแฟนเพจที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อออนไลน์นะ วันนี้ก็ฝากเจ้าแจ๊สเหลืองคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ทรงหล่อๆเท่ๆใส่แม็กจัดทรงให้เรียบร้อยลำโพงให้ชุดหนึ่งมีวัดรอบให้ด้วยนะ วันนี้ฟิวก็ขอตัวลาไปก่อน ไปดูอีกคลิปหนึ่งว่าคลิปหน้าฟิวจะพาไปชมรถอะไร วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดีออโต้